โรคสลักเพชรคืออะไรมีวิธีวินิจฉัยและรักษายังไง
สลักเพชรนะครับหรือว่าโรคเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะครับส่วนใหญ่เนี่ยการวินิจฉัยเนี่ยหลักๆนะครับเราต้องปูพื้นก่อนเวลาที่ปวดหลังร้าวลงขาครับก็จะมีโรคหลักๆสามโรคเนี่ยแหละครับที่ทำให้มีอาการปวดหลังร้าวลงขาที่มันจะอาการคล้ายๆกัน หรือว่าทำให้เราวินิจฉัยสับสนได้ อันที่หนึ่งก็คือเป็นพวกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับผมอันที่สองก็คือโรคอ่า piriformis นี่แหละสลักเพชรกล้ามเนื้อสลักเพชรที่มันเป็นหนีบเส้นประสาทนะครับอันที่สองก็คือ เอส ไอ joint นะครับมันอักเสบก็คือข้อสะโพกอาการมันจะคล้ายๆกันก็คือปวดหลังร้าวลงขา ทีนี้เราจะวินิจฉัยได้เนี่ยเราก็ต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ ครับผม เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อเช็คดูนะครับไอ้ที่ปวดหลังร้าวลงขาเนี่ยมันเกิดจากหมอนรองกระดูกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเนี่ยหมอนรองกระดูกมันไม่ทับเส้นประสาทเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นไม่ เอส ไอ joint หรือว่าก็เป็นสลักเพชรครับผมทีนี้สลักเพชรเนี่ยนะครับการรักษาพวกนี้มันไม่ต้องผ่าตัดการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือให้ยาแก้ปวด ยาลดการอักเสบยาคลายกล้ามเนื้อแล้วอาจจะต้องมี massage มีนวดผ่อนคลาย แต่ว่าที่สำคัญก็คืออาจจะต้องลด activity ครับหรือกิจกรรมที่มันไปกดทับพวกนั่งนานๆ อาจจะต้องแบบหาหมอนหลุมที่มันเป็นวงอะเพื่อไม่ให้กดทับไอ้ตรงกล้ามเนื้อ piriformis นะครับแล้วคนไข้ก็จะดีขึ้นครับผม